สวัสดีครับ นี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง ดองนานเกินไปแล้ว เพื่อไทยบี้ปปช.เปิดข้อมูลไต่สวนคดีนาฬิกาหรูบิ๊กป้อม วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวตรีชฎา ศรีธาดา รองโฆษกพรรคเพื่อไทย กล่าวกรณีศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาให้ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช.เปิดเผยรายงานการไต่สวนคดีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ขณะเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จงใจยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จ หรือปกปิดข้อเท็จจริง กรณีไม่แสดงว่ามีนาฬิกาข้อมือและแหวนประดับหลายรายการว่า คดีประวัติศาสตร์นาฬิกายืมเพื่อน เป็นเรื่องที่สังคมกังขาการทำงานของปปช.อย่างยิ่ง จึงต้องถามดังๆไปยังปปช.ว่าข้อมูลการไต่สวนและข้อเท็จจริงนาฬิกาหรู ยี่สิบสอง เรือน ที่อยู่ในความครอบครองของพลเอกประวิตรนั้น เมื่อไหร่ปปช.จะเปิดเผยต่อสาธารณะตามคำพิพากษาของศาลปกครอง ขณะนี้เวลาล่วงเลยไปหลายสัปดาห์แล้ว แต่ปปช.กลับนิ่งเฉย ไม่มีความคืบหน้าว่าจะเปิดเผยข้อเท็จจริงต่อประชาชนเมื่อใด นางสาวตรีชฎากล่าวว่า คดีนาฬิกายืมเพื่อนคดีแรก นายวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันเป็นผู้ฟ้องคดี และศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาเมื่อเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ปปช.เปิดเผยข้อมูล สาม รายการ ภายใน สิบห้า วัน รายการที่ หนึ่ง การแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมด รายการที่ สอง ความเห็นของพนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานปปช.ที่รับผิดชอบ และรายการที่ สามรายงานการประชุมคณะกรรมการปปช.ส่วนคดีที่สอง สำนักข่าว The Matter ยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองในลักษณะเดียวกัน และศาลมีคำพิพากษาเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ปปช.เปิดเผยรายงานการสรุปผลการแสวงหาข้อเท็จจริง และรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับคดีการไต่สวนภายใน สิบห้า วัน ซึ่งจะครบกำหนดภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ปปช.ปล่อยให้คดีแหวนแม่นาฬิกายืมเพื่อน ยืดเยื้อมาเป็นเวลา สี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ส่งผลให้ประชาชนขาดความเชื่อมั่นในการทำงานของปปช.ว่ามีความสุจริต โปร่งใส และยุติธรรมแค่ไหน ปฏิบัติหน้าที่ตรงไปตรงมาหรือไม่ ทุกวันนี้สังคมตั้งข้อสังเกตถึงความพยายามปกป้องพลเอกประวิตรหรือไม่แม้ศาลปกครองจะมีคำพิพากษามาแล้ว แต่ปปช.ยังไม่ดำเนินการให้ความชัดเจน จนสังคมเริ่มมองว่า ปปช.ควรยืมนาฬิกาเพื่อนจากพลเอกประวิตรมาใช้ดูเวลาบ้าง ว่าคดีนี้ผ่านมานานแค่ไหน สร้างความเสียหายให้ภาพลักษณ์ปปช.ขนาดไหน นางสาวตรีชฎากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ